Pivot Table นั่นเองครับ มันคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนข้อมูลดิบจำนวนมาก ให้เป็นตารางสรุปที่เข้าใจง่าย แค่ลากๆ วางๆ ไม่กี่คลิก เราก็จะได้ Insight จากข้อมูลในทันที ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย ขั้นตอนในการสร้าง Pivot Table มีดังนี้ครับ 1. เตรียมข้อมูล 2. สร้างตารางสรุป และ 3. ตกแต่งตาราง ก่อนที่เราจะเริ่มสร้าง Pivot Table สิ่งสำคัญที่สุดคือข้อมูลต้นฉบับต้องพร้อม นั่นคือ 1. ไม่มีเซลล์ว่าง เพราะจะทำให้การสรุปผล และการจัดเรียงข้อมูลผิดพลาดได้ เราอาจจะใส่เป็น 0 ขีด หรือ NA แทนค่าว่างได้ครับ 2. ไม่มีการรวมเซลล์อยู่ในตาราง เพราะจะทำให้เกิดข้อมูลว่างขึ้นใน Pivot Table ครับ 3. มีชื่อคอลัมน์ชัดเจนและสื่อความหมาย อย่างตัวอย่างนี้ถือว่าไม่โอเคนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมข้อมูลตัวอย่างไว้ให้แล้ว ทุกคนสามารถดาวน์โหลดไปฝึกทำกันได้ ที่คำอธิบายคลิปด้านล่างนี้ครับ ขั้นตอนที่ 2 สร้างรายงานสรุป เริ่มจากคลิกในตารางข้อมูลของเรา ไปที่แท็บเมนู Insert คลิกคำสั่ง Pivot Table Table Range คือช่วงข้อมูลที่จะนำมาสร้าง Pivot Table ซึ่ง Excel จะเลือกตารางให้เราโดยอัตโนมัติ ส่วน Choose Where ตรงนี้คือจะสร้าง Pivot Table ไว้ที่ไหน โดยสร้างในชีตใหม่ New Worksheet หรือในชีตที่มีอยู่แล้ว Existing Worksheet แนะนำให้เลือก New Worksheet ครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้ชีตใหม่สำหรับสร้าง Pivot Table ขึ้นมาครับ เราจะเห็นหน้าต่าง Pivot Table Fields อยู่ทางขวา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ Pivot Table เลยครับ โดยจะมีช่องสำหรับวางข้อมูลอยู่ 4 ช่อง ได้แก่ Filters Columns Rows และ Values ครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากรู้รายได้รวมของโรงแรมแยกตามสาขา ให้คลิกลากฟิลด์สาขาโรงแรม ไปที่ช่อง Rows และลากฟิลด์ยอดชำระ ไปที่ช่อง Values เราก็จะได้ตารางสรุปข้อมูลแล้ว อันนี้เป็นการสรุปข้อมูลแบบ 1 มิติครับ แล้วถ้าเราอยากรู้อีกว่า ห้องพักแต่ละประเภทมีรายได้เท่าไหร่ โดยแยกตามสาขา เราก็ลากฟิลด์ประเภทห้องพัก ไปวางที่ช่องคอลัมน์ ก็จะได้สรุปข้อมูลแบบ 2 มิติ เป็นการนำข้อมูลมาไขว้กัน cross tab นั่นเองครับ นอกจากนี้เรายังสามารถสร้างตัวกรองหรือฟิลเตอร์ เช่น จะกรองดูตามช่องทางการจอง ก็ลากฟิลด์ช่องทางการจอง ไปวางที่ช่อง Filters เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้สรุปเฉพาะช่องทางการจองไหน เช่น OTA ก็คลิกเลือกและคลิกปุ่มโอเค ข้อมูลในตารางก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปครับ